สวัสดีครับ พี่จองสวัสดีครับ
Okay, I'm going to be the translation for today.
หล่อมาก
Okay.
อ่ะ
อ่ะ
นี่แหละ
เริ่มเลยนะคะเอา
ครับ
อ่า
ช้าๆถามช้าๆเนาะ
อ่ะ รู้สึกว่าวันนี้หล่อมากเรารู้สึกยังไงบ้าง
อะไรนะ
อ่า
วันนี้หล่อม
วันนี้หล่อ
ผมรอเหรอครับวัน
าก
อ่า
นี้
ครับ
ขอบคุณมากครับ
Very handsome.
ครับ
How do you
พี่จองเป็นยังไงบ้างรู้สึกยังไงบ้างคะ
ยังไงบ้าง
วันนี้หล่อมาก
ไม่ไม่ครับรู้สึกอายมากครับ
อ่า เวลาได้รับคำชมเราความรู้สึกเราเป็นยังไงอ่ะ
อ่า
เขินไหมกับคำว่าหล่อมากเนี่ย
Are you shy when you everybody said that you are very handsome?
อ่า อ่า ครับจริงๆอายมากครับ
อายค่ะ
แต่ขอบคุณมาก
เออ
ครับด้วยครับ
เออกับ
เพราะหลายคนคาดหวังอยากเห็นเราใส่สูท
It's they looking forward to see you on suit and that's why today is come with suit. It's very handsome.
อ่า อ่าครับ
ใช่ รู้สึก
วันนี้ได้ถ่ายเราเป็นยังไง
รู้สึกอย่างไรใช่ไหมครับ
อ่าไป
เราปกติไม่ค่อยใส่เสื้อชุดแบบนี้ครับ
อ่า
แล้วอาจจะ ครั้งแรกใช่ไหมรู้สึกแปลกครับ
แต่พี่จองคือใส่ตลอดก่อนหน้านี้
พี่จอง you
รู้สึกร้อนมากครับ
ร้อนมาก ร้อนมาก
ร้อนมากร้อนมาก
รู้สึกหลายคนชมว่าหล่ออย่างวันนี้หล่อมาก อยากใส่ชุดนี้ไปเดินป่าไหม
อ่า
ถึงป้า
ครับ
อ่า
ใช่
ทีนี้
ไปเดินป่า
ถ้าเอาได้ครับ
ใช่
ครับ
ใส่ชุดนี้ทากไม่กัด
จริงครับพี่ดาต้องใส่แบบนี้ครับ
อ่ะอยากให้พูดถึงโชว์บนเวทีเมื่อกี้
ได้เต้นด้วย dancing
อาคาแรนของเต้น
นี่มีเต้น
บนเวที
เต้นบนเวที
เต้นแบบนี้ใช่ไหมครับ
เวที เป็นไง
เป็นยังไงบ้าง
อ่า
ซ้อม
แต่อยากถามว่า
ว่า
เก่งไหมครับเต้น
เก่งมาก
เก่งมากเก่งมาก
ครับ ก็รู้สึก ขอบคุณครับเต้นสนุกมากครับ
เออใช้เวลาซ้อมนานไหม
ถ้าอาจจะนานครับ
อืม
ครับ
เมื่อกี้เต้น บนเวทีเป็นยังไงบ้าง
ว่า
ผมอยากเรียนเต้นครับ
อ่า อย่างนี้นะ
ไม่เก่งครับ
เนี่ย
ระหว่างเต้นกับรำ
ใจไหนยะ
ชอบอะไรมากกว่ากัน
โอ้ รำไทยช่วยกว่า
จริงๆลำไทยเป็น คนยากจริงๆสวยกว่าครับแต่เต้นวันนี้เป็นเหมือนโรบอทครับ
อ่า
อันไหนยากกว่ากัน
เออ
อันไหนยากกว่ากัน
อ่ะแล้ววันนี้เป็นยังไงบ้างมาเป็นครอบครัวซัมซุง
จำสุ
โอ้
ซัมซุง Family
จำ
ครับ ซัมซุง Flip หก
Flip นะ Flip Pro นะฮะ
Flip หกนี้ จริงๆสวยเร็วเล็กๆครับจริงๆอยากแนะนำทุกคนให้ใส่กระเป๋ากางเกงง่ายมากครับชอบครับ
อ่า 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 อืม อย่างเราเป็นสายท่องเที่ยวอยู่แล้วมันสะดวกมากขึ้นไหมพอมีความตรงรุ่นนี้กล้องก็ดีขนาดนี้
ได้แล้วได้แล้ว
ชอบแบบนี้ครับ
เออ
อ่ะจริงๆเอาเข้าป่าเป็นยังไงบ้าง
เที่ยว
ซัมซุงเอาเข้าป่าเป็นยังไงบ้างสะดวกสบายแค่ไหน
When you are bring Samsung to the jungle, how you feel?
โอ้อันนี้แข็งแรงเร็วกันน้ำดีๆเร็วไม่ต้องห่วงตกค่ะ
อืม
อ่า
อ่ะแต่พี่จองชอบทำโทรศัพท์ตก
อ่า
ไม่อ๋อ
ชอบทำ telephone
ตก
핸드폰 잘 떨어뜨리구나
อ่าบ่อยๆค่ะแต่
อ่า อ่า
แต่ไม่พัง
ไม่ผ่านยังไม่ผ่าน
ไม่ค่อยพังครับ
เออ
ครับ
และคัลแลนเป็นยังไงบ้างเราเป็นคนชอบถ่ายรูป
ครับ
ให้พี่จอง
ครับ
มันดีแค่ไหน
ช่วงนี้ถ่ายรูปแต่ Galaxy AI ช่วยรูปสวยๆเยอะครับแล้ว
อ่า
ไม่ต้องห่วงยงเซงด้วยครับ
อ่า
ชอบ Galaxy ครับ
เออ
อ่ะ
โอเค
ล่าสุดโดนนกจิกเป็นยังไงบ้าง
โดนนกจิต
อ่า
เป็นยังไงบ้าง
อ่าแต่ตกใจมากแต่ไม่เจ็บค่ะอ๋อโอเคเร็วค่ะ
อ่า เออ
หรือเราไปว่านกว่าเป็นเคอร์บี้มันเลยจิกเรา
จิกเหรอ
ทบี้จิบ
เออเราว่านกอ่ะเป็นเคอร์บี้
เคอร์บี้
อ่า
เออนกเลยจิกเรา
เอา
อ่า
เออ
ไม่ไม่เอาค่ะ
Because he said this the bird is Kirby, that's why bird bite
อ่า นกคบีเป็นนี้ใช่ไหมครับ
Kirby อ่ะ
อ่า
อาจจะ คัดคัดคัด
อ่า
อืม
ใช่ไหม
ใช่
เข้าใจ
นกจิก
จิก
กัด
จิกใครครับ
นกจิก เออ
จิก
จิก
นกทบี้คัด
นกอ่ะนกอ่ะ
ก็มา
จิกนกทบี้
แต่
biting biting
นกคบีใหญ่มาก
นกเคอร์บี้ใหญ่มาก
นกเคอร์บี้ใหญ่มาก
จะ
ใช่
ใช่ใช่
ใส่อาจจะ
นกเลยโมโห
นกโมโหใช่ไหม
เออ
อ่า Angry Bird
Angry Bird ใช่
Angry Bird Angry Bird
Angry Bird
โมโหเหมือนเคอร์บี้
อ่า
โมโหเมืองคบีไม่ใช่นกคบี
อ่าใช่ใช่ใช่
เข้าใจครับ
โอเค
เป็นห่วงพี่จองไปไหนก็เจอสัตว์กัด จิกตลอดอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
อ่าแต่สัตว์กัดเผาเบาอาจจะ
อ่า
ไม่เผาไม่ใช่
น่าจะอยากแรงด้วยกันแบบนี้
อ่า
รู้สึกยังไงบ้างว่าเราเป็นที่รักของสัตว์ ทากเอยก็รักเรา นกก็รักเรา
เขาไม่เข้าใจแล้ว
I love พี่จอง
ไอ้ที่ไม่เข้าใจละ
Animal I love พี่จอง
เออเข้าใจ
อ่า
คิดเหมือนกันค่ะอาจจะ
How พี่จอง feel
อ่า ทุกสัตว์
Animal love you
อ๋อ
รักพี่
เออ
อ่า
จอง
ผมรู้สึกดีมากค่ะเพราะผมชอบสัตว์
ทุกชนิดอ่า
มากกัน ค่ะ
พี่จองยืนยันว่าทุกสัตว์รักพี่จองใช่ไหมคะ
ยืนยัน
ยืนยัน
ยืนยัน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 
ยืนยันยืนยันยืนยัน
ยืนยันว่าทุกสัตว์
confirm
ทุกสัตว์รักพี่จอง
เพื่อนกับพี่จอง
อ่า
อ๋อ
อาจารย์ไม่รู้
ไม่รู้ไม่รู้พี่จองไม่ได้ไม่ได้ใจละ
ยังไม่
เดี๋ยว
โอเคค่ะ
สุดท้ายแล้ว
ต่อ หลังจากนี้ต้องระวังตัวมากขึ้นไหม
You have to be careful after this because it's a lot of animal bite.
อ่าแต่ปกติสัตว์
เออ
จิกจิกจิก
จิก
จริง
จิกอ่า
จิก bite little bit.
จิกเบาๆครับเวลาไหนก็รู้สึกว่าอันตรายแบบนี้แต่เวลาไปจริงไม่อันตรายค่ะแค่นิดหน่อยแบบนี้ค่ะไม่ต้องห่วงครับทุกคน
อ่า อ่า นิดนิดนิดหน่อยหน่อย อ๋อไม่ต้องมาเขา
ระวังระวังครับ
อะไร
เราจะระวังครับ
เรื่องไปครับ
ช่วงนี้คืองานเยอะมาก
จริงมันเยอะมาก
ช่วงนี้คือ
ค่ะ
คืองานเยอะมาก
งานเยอะมาก
ค่ะ
Now it's a lot of work.
อ่า
ค่ะ
เนื้อหอม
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 ใครๆก็อยากได้ไปร่วมงานรู้สึกยังไงบ้าง
อ่า
เป็นยังไงงานเยอะงานเยอะ
ทุกคน
so hot so hot
อยากชวนไปร่วมงาน
ใครๆก็อยากมาร่วมงาน
ให้เขาแปลให้เขาแปลบอก
อ่า
How do you feel right now? It's a lot of
เขาจะไม่เข้าใจ
job coming. How do
อ่า
ทุกคนอยากจะร่วมงานกับเรา
you feel? Everybody want to join to work with you.
ตรงอยู่
อ่า
How do you feel that every brand must want to work with you?
อ่า อ่า
อ่า
พี่กันเล่นก่อนป่ะ
ดีใจไหมที่ดีใจไหม
ดีใจไหม
อ่าแต่มีความสุขมากครับดีใจด้วยครับแต่อ๋อ
อ่าอ่า happy happy ไหม
เอามีความสุขครับ
อ่าครับ
อ่า
ครับขอบคุณที่ให้โอกาสแบบนี้นะครับเราจะสู้ๆด้วยกัน
เออ
ขอถ่ายรูป
อ่ะโอเคครับขอบคุณค่ะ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 
ถ่ายรูปนะ ถ่ายรูปนะคะถ่ายรูป Taking picture here.
อ่า
รับ
ซับหน้าพี่จอง
หน้าพี่จองก่อน
พี่จองค่ะ
หน้าพี่จองซับหน้าพี่จอง
พี่จองซับหน้าหน่อยค่ะ
อ่าขอบคุณครับ
ได้ค่ะ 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 พี่จองพี่จมูก
พี่มีไหมอยากซับหน้าพี่จองอ้า
โอเคค่ะ เชิญค่ะ
บอกว่า
โอเคค่ะ รอแล้วค่ะภาพนี้ค่ะ
ต้องเชื่ออันนี้เหรอครับ
อ่า
ไม่รู้
พี่จองคะแนน take a photo แอค ไอเป็นท่าอะไรอ้าวมีความสุขเออมีความสุขเออเออมีความสุขเออเออเออ
อ่า center please center please center
พี่จองพี่คันแรงค่ะกล้องนี้นะหนึ่งสองสามขอบคุณค่ะ
อ่ะโอเค อ่ะฝั่งนี้ค่ะโอเคค่ะฝั่งนี้หนึ่งสองสาม พี่คัลแลนหนึ่งสองสามพี่จองโอเค อ่ะคัลแลนพี่จอง come on please หนึ่งสองสามโอเค โอเค
ก็สั่งซูมก็สั่งซูมโอเค
อ่าโอเคมาก
이렇게 되는 거예요.
ทางนู้นทางนู้นค่ะทางนู้น
มองกลางมองกลาง น้องเทเลโฟ
โอ้ โอเคค่ะโอเคค่ะเราต้องบอกให้แล้วเนี่ยตอนเนี้ย โอเคค่ะ มาย่าเดี๋ยวมีธุระนิดหนึ่งเดี๋ยวโทรค่อยโทรหามาย่า